สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเสน่ห์จันท์สัมฤทธิ์ที่เลี้ยงไว้นะครับ ว่ามันโตเร็วมากนะครับ จะเห็นใบนะครับ ใบที่โตที่สุด ซึ่งไม่ใช่ใบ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 ยอดสุดนะครับ นี่นะครับ ไซส์มันอย่างนี้อาจจะดูไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเอาขวดน้ำเออขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรอะนะครับ ให้เทียบที่ก้นมันนะใบมันใหญ่มากเลยนะนะอันนี้คือขวดน้ำขวดน้ำสิงเนาะไซส์ไซส์อะไรไซส์ หนึ่งจุดห้า เนาะไซส์ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ว่าฝาขวดมันนี่เท่านี้เนาะนี่นะเท่ากันเลย ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากครับ เพราะฉะนั้นจะให้ดูว่าเอ่อผมเลี้ยงแบบที่เรียกว่า เลี้ยงแช่น้ำเนาะนะครับ แช่น้ำแล้วก็อีกหนึ่งก็คือว่ามันจะใช้เพราะมันบ้าหน่อก็ได้เนาะเพราะว่าอันเนี้ยมันก็โดนฮอร์โมนเร่งเร่งตาหน่อนะฮอร์โมนที่ผมใช้นะด้วยให้เดี๋ยวให้มาดูกันว่ามันขนาดไหนมันมันมันตาหน่อมเยอะขนาดไหนนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวจะขยายให้ดู คือมาดูตัวนี้ก่อนก็ได้มาอันนี้คือหน่อที่หนึ่งไอ้ไอ้ขาวๆนี่คือไอ้ยาที่ผมใช้ เพราะว่าผมเลี้ยงน้ำเนาะผมก็ต้องป้องกันในเรื่องของไอ้ความเอ่อความชื้นที่สูงนะครับโดยการป้องกันเรื่องของไอ้ไอ้เรื่องเชื้อโรคต่างๆซึ่งไอ้สารสีเนี่ยที่ให้ไปเนี่ยมันช่วยได้นะครับเอ่อมันไม่เป็นไรมันมันไม่ได้มีผลอะไรกับกับพืชแล้วก็คือมีมีการในช่วยรักษาแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีอันตรายกับมนุษย์ไม่ได้มีพิษกับมนุษย์นะเนี่ยเนี่ยสังเกตเลยว่าไอ้หน่อที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเออผมก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันว่าไอ้หน่อของไอ้พวกจันทร์สำริดเนี่ยมันมันแตกกาบใบเนี่ยยังไม่ไปเลยนะเนี่ยใบมันยังอยู่เลยนะแต่ว่าไอ้หน่อใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันแทงอยู่ในในกาบเลยนะมันแทงอยู่ในกาบเลยนะครับอันนี้คือที่เห็นหน่อหนึ่งเนาะเดี๋ยวดูหน่อต่อไปเนาะเดี๋ยวค่อยๆดูอันนี้หน่อต่อไปเห็นไหมอ่ะลองดูเห็นไหมดูสิอันนี้หน่อต่อไปเห็นไหมหน่อนี้แหละหน่อที่สองเนาะถ้านับชัดเจนเลยใช่ไหมว่าว่ามันอยู่ในในกาบของของใบนี้นะนี่อันนี้อันนี้กาบใบมันเนาะยังอยู่ด้านในเลยนะครับเดี๋ยวผมจะย่อให้ดูเนี่ยมันจะเป็นเป็นเป็นของใบนี้ใบนี้นะแต่ว่ามันก็เกิดหน่อใหม่ภายในกาบขึ้นมานะอันนี้ก็หน่อที่สองนะครับต่อมามาดูหน่อต่อไปหน่อต่อไปอยู่ด้านล่างหรือเปล่าเดี๋ยวหาดูให้นะครับหมุนก่อนรอบๆ ย่อให้เหมือนเดิมก่อน หน่อต่อไปสองหน่อแล้วเนาะ หน่อที่สามเอาที่รอบๆก่อน อันนี้หน่อที่สาม นี่คือหน่อที่สาม นะครับนี่คือหน่อที่สาม นี่ นี่คือหน่อที่สามครับ นี่คือหน่อที่สาม โอเคนะ หน่อที่สาม หมุนต่อไป นี่เราดูรอบๆก่อนเดี๋ยวข้างในเราค่อยว่าต่อ เอออันนี้อันเดิมปะ ไม่ใช่เนาะ อันนี้หน่อที่สี่เหรอไอเยอะจัง นี่ นี่นี่ก็หน่อที่สี่ เพราะว่ามันเป็นใบอ่อนขึ้นมาใหม่เนาะหน่อที่สี่นะครับ หน่อที่สี่ แล้วต่อมาก็เป็นหน่อที่ห้าเนาะ หน่อที่ห้าก็อยู่ใน อยู่ในกาบทั้งนั้นเลยนะเอาท่านท่านคงเห็นเนาะนี่คือใบ นี่คือใบของเขาเนาะนี่กาบใบเนี่ยแล้วก็อยู่ในกาบเนี่ยก็เกิด เกิดยอดขึ้นมาอีกยอดหนึ่งอะนะใช่ไหมนะครับ เออ นะ อันนี้เห็นเลยข้างนอกเนี่ยสี่ สี่สี่ยอดละสี่ยอดที่เป็นใบอ่อนๆสีแดงขึ้นมาละสี่ยอด สี่ยอดทีนี้มาดูด้านในกัน ด้านในเห็นไหม ด้านในก็จะมี เดี๋ยวดูยากหน่อยหนึ่งต้องขยับ ว่าผมขยับผิด อันนี้โอเคต้องขยับที่ข้างบน ขยับฐานมันหนัก ข้างในเนี่ยกำลังจะแตกยอดหนึ่งนี่เห็นไหม เออเห็นไหมนี่ก็อีกยอดหนึ่งนะเนี่ย เห็นปะ ก็เท่าไหร่ละนะห้าหรือหกประมาณนี้นะครับจำไม่ได้ละ เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมี มีตรงไหนอีกอืมข้างบนตรงนี้โอเค ใช้ใช้กล้องตัวนี้มันก็กำลังขยายมันสูงเนาะก็ดูง่ายหน่อยนะ นี่แล้วก็เกิดดอก แล้วก็มีดอกอยู่สองดอกนะเพิ่มขึ้นมา ก็แสดงว่าไม้มันอะสมบูรณ์มากนะครับไม้มันสมบูรณ์มาก จนมีดอกขึ้นมานะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า โตเร็วมากนะครับเสน่ห์จันท์ สำริดนี่โตเร็วมากแล้วก็ ก็เลี้ยงง่ายเนาะนะครับเลี้ยงง่าย ก็เลยว่าช่วงนี้ก็เลยว่าจะสะสมจันท์สัมฤทธิ์เพิ่มเพราะว่า เข้าใจว่าอาจจะถูกโฉลกกับต้นนี้นะเพราะสายพันธุ์นี้เราเลี้ยงได้แล้วก็ เอ่อตอนนี้จะเห็นว่ารากมันไม่มีเดี๋ยวค่อยเล่นฮอร์โมนเร่งรากต่อนะไม่เป็นไรตอนนี้ก็ให้มันออกหน่อมาก่อนนะครับ งั้นก็ ก็ขอจบคลิปจันท์สัมฤทธิ์นะครับคลิปนี้ไว้ฝากไว้ให้ดูว่า เวลามันออกหน่อนี่มัน ออกในกาบใบเลยแล้วก็ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะถ้าเราถ้าเรามีเทคนิคนะครับนะครับ ฝากฝาก ช่อง YukiTopku ด้วยนะครับมีอะไร สอบถามนะครับสามารถสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ